อ่าสวัสดีครับมื้อนี้ก็น้องสวนน้องเหมียวพาเที่ยว ที่พามาเบิงนะครับอัปเดตอาการ ต้นทุเรียนนะครับ หลังจากที่ได้ตัดแต่งใบที่เพิ่นแห้งออกไปแล้ว นะครับมื้อนี้ก็วันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับกับประมาณเดือนหนึ่งเดือนกว่าแล้วครับ ก็พามาเบิ่งครับว่าหลังจากที่ตัดใบเพิ่นออกไปแล้วนะครับ ก็ปรับปรุงหน้าดิน ว่าตอนนี้เพิ่นมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรแน่นะครับก็จะเห็นว่าเพิ่นมีใบ นะครับยอดแตกออกมานะครับ ทุกกิ่งทุกงาครับที่มียอดแตกมาเมิดทุกงาเลยครับนะครับ สังเกตเบิ่งครับ นะครับ ส่วนยอดสูงสุดนี่ก็ได้ตัดออกแล้วครับก็ค่อยติดตามมึงครับว่ายอดไม้เพิ่นนี่เพิ่นที่จะเริ่มเติบโตนะครับ ออกมาเป็นใบ ผ้าต้นผ้าหยังเพิ่นรอดตายบ่นะครับเนาะ ก็ขอ นำเสนออาการการฟื้นฟูต้นทุเรียนนะครับที่ได้รับความเสียหายจากการใส่ปุ๋ยเคมีหลายสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามชม พบพอกันคลิปต่อไปครับประมาณอีกจักเดือนหนึงนะครับก็สิอัปเดตอาการสู่ผู้ปลูกทุเรียนมือใหม่ได้เบิ่งน้ำกันนะครับปีนี้ใช้ว่ามันจะเป็นยังไงรอดบ่รอดนะครับค่อยติดตามต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามครับขอบคุณสวัสดีครับ